สวัสดีค่ะทุกคนคิมเองนะวันนี้นะคะคิมอยู่ในเกม f i s h i n g Simulator อีกแล้วนะคะและวันนี้นะคะคิมก็จะไปเกาะใหม่นะคะเรีวยกว่าเกาะโจสรสลัดนั่นเองนะส่วนวิธีการที่เราจะไปได้นะคะคือเราจะต้องมีเฮนเนอร์หนึ่งแสนแม่ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าพอเรามีอ่ะมันก็จะแบบว่าไม่ขึ้นให้เราแล้วนะคะแล้วก็มีต้องใช้ก็คือเอเลี่ยนสตาร์ฟิตัวนะคะแล้วก็บูฟินทูน่อีกห้ตัวนะ เอเลนสตาร์ฟิตนะคะก็หาจากเกาะฟาโรนะคะหรือวกก่าเกาะปีนามิดนะคะส่วนบูฟินทูน่าก็หาจากพอร์ตแจ็คสันนะโอเคเราจะเริ่มไปกันเลยอันนี้คือก็คือการไปครั้งแรกของคีมเหมือนกันนะทุกคนอ๋อแล้วก็คลิปนี้นะคะคีมจะภาคแบบไม่มีสคริปต์นะคือจริงๆอ่ะคีมก็อยากจะอัดเสียงตั้งแต่ตอนที่เล่นครั้งแรกนะมันจะได้แบบตื่นเต้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าคือบางครั้งคิมพูดผิดไงพูดมั่วอะไรอย่างเงี้ยคิมก็แบบ เออม,มาเสียงทีหลังก็ได้อะไรอย่างงี้นะคะแต่คีมจะพูดไปแบบเรื่อยเปื่อยนะเห็นอะไรก็จะพูดนะแบบไม่มีสคริปต์เลยก็แต่ก็อาจจะติดขัดนิดหน่อยนะอ่าโอเคเรามาแล้วนะคะเออคือคีมรู้แหละว,ว่าเขาจะต้องพาเรามาในเซิร์ฟเออเซิร์ฟส่วนรวมนะแต่คีมพยายามจะไปเซิร์ฟส่วนตัวแล้วนะแต่มันก็พยายามมันก็เอาคีมมาในเซิร์ฟส่วนรวมอีกนะคะก็เลยทันเดี๋ยวเราก็จะเล่นเซิร์ฟส่วนรวมเลยแล้วกันนะ โอเคเราเริ่มเดินกันเข้าไปดีกว่านะคะทุกคนจากดูข้างนอกคิมรู้สึกว่ามันใหญ่อยู่นะอ่ะแล้วก็เดินเดินเข้ามาแล้วก็เจออะไรเจอลีเดอร์บอร์ดนะคะแล้วก็อันนี้คือร้านเรือแล้วก็คิมไม่สนใจร้านเรือแต่ไปสนใจลีเดอร์บอร์ดเจอคนไทยด้วยนะคะอ่ะขึ้นมาข้างบนนะแล้วก็มีกล่องสุ่ม้วยนะที่นี่เนี่ยอ่ะโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะทําไมมันแพงอย่างเงี้ยสามสามหมื่นห้าว่ากล่องสุ่มเนี่ยแบบกลางอ่ะอันนี้ยังยังแค่สองพันเพชรอ่ะ,อะ กล่องธรรมดาหนึ่งหมื่นอะไรก่อนงงอ่ะเราถ้าเราไปแพสโตกันดีกว่านะคือโคตรแพงอะะไรวะอ่าเราเข้ามาแพสโตแล้วอ่ะมันไม่ใช่แพทเทเซียแล้วนี่วะมันคือใครก็ไม่รู้โอเคอฮอยอ้อยออยิ<ม> <laughs> ยนดีตอนรับสุด l a ของฉันคุณต้องการเลยเปะเอ่ออ่าตอนแรกคือตอนแรกคิมนึกว่ามันจะมีสัตว์เลี้ยงใหม่นะทุกคนแต่ว่ามันไม่มีสัตว์เลี้ยงใหม่ใช่ปะอ่ะาฉันเราก็ออกไปดีกว่า โอเคนะเดี๋ยวเราจะไปร้านอื่นกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะไปเออร้านร้านเรือกันบ้างนะคะโอเคคือที่นี่มันคือ N p c พซตัวใหม่หมดเลยนี่หว่าอ่านี้คือใครอ,ะอ่ะอันนี้คือคนขายเรือนะโอ้โหอ,อีกแล้วเออคุณสนใจจะซื้ออะไรหรือเปล่าโอเคไหนอะ่ะเฮ้ยมีเรือนใหม่ด้วยอะ่ะเอ้ยเอ้ย,อ,ยอะไรวันนี้สิบล้านสิบล้านเลยเหรองงอ้าวันนี้ก็สองล้านห้าคือไอ ไอเรือนี้สองล้านห้าเนี่ยไอเรือพายกับมือเนี่ยสองล้านห้าเหรอนี่ฮะอันนี้หมื่นห้าไอ้หอยเอ้ย,อยทำไมแพงจังวะโอเคท่านเราเราออกมาก่อนแล้วกันนะคะส่วนเกาะนี้นะคะก็คือมีปลาใหม่ด้วยนะคือเป็นปลาของเกาะนี้เท่านั้นนะคะคือ NPC ตัวอื่นเปลี่ยนแต่ว่าเออแคสเตอร์ไม่เปลี่ยนนะคือ NPC ตัวนี้ไม่เปลี่ยนนะคือมันไปทุกที่ในะตัวเนี้ย เอ็นคนนี้แล้วกันอย่าไปเรียกเันว่าตัวเลยน่าสารเกินอืมอ๋อน,นี่คือที่พุ่งไปใช่ปะ่ะแต่ว่าไม่อันนี้คืออ๋อน,นี่คือพ่อค้าวันหยุดใช่ปะ่ะไอ้คนที่มากับคาบิบาร่าโอเคเดี๋ยวเราเอ่อเดี๋ยวเราเดี๋ยวคิมจะพาไปตกปลาแล้วกันถ้าอย่างนั้นคิมอยากรู้ว่าหน้าตาปลามันอยู่ไงนะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มตกปลาเฮ้ยทำไมมันทาไมตังนี้มันคับแคบจังวะโอเคอันนี้คิมตกถูกที่ใช่ไหมเนี่ยทำไมไม่มีใครตกเลยตรงนี้มีแต่ข้างบนนั้นอะโอเคเราเริ่มตกกันเลยดีกว่าถ้าอย่าง เอ้ยนี่ไงได้มาแล้วเออไม่รู้ปลาอะไรเหมือนกันนะทุกคนสีหน้าสีสีส้มโอเคตกต่อโอเคได้เหมือนเดิมนะเออตกต่อไปเฮ้ยไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะโอเคก็ได้ตัวปลาเฮ้ยอะไรเนี่ยคุณผู้หญิงเออโหเดี๋ยวนะคุณผู้หญิงมันจะมีปัญหากับเรือนะคะอ่าโอเคคุณผู้หญิงไปแล้วเอ้ยเมื่อกี้ได้ได้ปลาใหม่อะ่ะโอเค อ่านี่ได้ปลาใหม่นะโอเคคือมันก็คือปลาที่นี่ดูดหน้าตาดูค่อนข้างที่จะคิมรู้สึกว่าดูแล้วหน้าตาเหมือนจริงอยู่นะแต่ว่าไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงๆแล้วหน้าตาปลาพวกนี้มันอยู่นี้เป่านะบางครั้งมันอาจจะแบบแค่สีสันแบบมีสีเยอะอะไรเงี้ยโอเคอันนี้คืออะไรอันนี้คือปืนใหญ่เหรอทำไมมีปืนใหญ่เยอะจังวะเนี้ยโอเคอืมนี่คืออะไรร้านอ๋อนี่ร้านฟินนี่นะแต่ไม่น่าจะใช่ฟินแล้วอันนี้คือใครว่ารมแกน อ้โหยฉันช่วยอะไรเธอได้ไหมเออเฮ้ยนี่ไงอันนี้คือเขาบอกว่ามันมันจะมีอุปกรณ์มาใหม่นะคะคือขวานนะคะซึ่งทําไมขวานโอ,อ้โหขวานโคตรแพงอ่าอันนี้คือแบ็คแพคนะคะก็คือแบ็คแพคก็แพงเหมือนกันคือที่นี่ทุกอย่างแพงหมดนะห้าล้านเหลือนี้สามล้านน่ะนี้สามล้านมาถึงหัวเปล่าอ่าน,นี้ไม่เกี่ยวแล้วแต่ว่าโอเคีเคไปคือคีมคิดว่าคีมควรจะต้องเก็บเงินจริงๆจังๆ,ๆแล้วแหละถ้าจะซื้อของที่นี่นะเพราะว่า ถ้าคีมซื้ออะไรที่นี่สักอย่างในะคีมหมดตูดเลยนะคะคือหมดกระเป๋านะโอเคเดี๋ยวเรามาลองใช้ปืนใหญ่กันดีกว่าเขาบอกว่าให้ถือปลาหรือว่าถืออะไรอย่างอื่นถึงจะใส่ได้โอเคใส่ไปเลยคือตอนแรกตอนที่คีมเล่นไหนะคิมคิมแบบว่าไม่ไม่คิดว่ามันจะไปโดนตรงนั้นนะคีมว่ามันจะลงลงน้ําไปนะทุกคนคิมคือคีมรู้สึกสงสารปลาตอน,นมากอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าร้านเออ UCG ต่อเลยดีกว่าโอเคร้าน UCG ก็เหมือนเดิมนะคนขายก็น่าจะเป็นเดเวลลอปเปอร์นะก็ออกแล้วกันถ้าอย่างนั้นเออเมื่อกี้คิมเห็นทางให้มันเดินไปทางนี้ได้เดี๋ยวคิมจะลองเดินไปดูแล้วกันนะคะอันนี้น่าจะไม่มีอะไรนะน่าจะเป็นที่แบบชมวิวแบบนี้ปะ่ะอันนี่คืออะไรทุกคนอันนี้คือแบบเหรียญทองป่ะที่แบบโจรสลัดเขาชอบรักกันหรือเปล่ารักเลยเหรอเออไม่รู้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูนี้นะคะก็คือมีปืนใหญ่นี้เข้าได้ไหมอะเข้าไม่ได้หอยเอ้ยโอ้ยเอ้ย โอ้ยเรืออย่างเยอะอะไรอ้าพูดไรมั่วมดแล้วเรือเยอะมากนะทุกคนคือทำไมอยู่ใครๆก็ใช้เรือใบกันโปรตีคิมเห็นเรือใบน้อยมากนะแต่พอแบบนี้แบบไม่ใช่แบบดีเกาะนี้มาทำไมทุกคนใช้เรือใบกันเฉยเลยอ่าโอเคเดี๋ยวคิมเราจะเดินไปทางนี้นะคะก็คือทางนี้เนี่ยจะมีร้านเลแกนนะคะแล้วก็อควาเรียมอันนี้คือต้าเข้าได้ไหมเนี่ยโอ้ยเข้าไม่ได้คือคิมคือตอนเล่นก็ไม่รู้คิมคิดอะไรอยู่นะคือเห็นทุกประตูคิมก็คือพยายามจะเข้า ตลอดนะก็ไม่รู้ว่าทําไมต้องเข้าด้วยแต่ว่าโอเคเราขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะคะคืออันนี้คือทางเข้านะก็เจอประตูก็พยายามจะเข้าอีกแล้วนะอ๋นนี้นะคะคือร้านเหล้าใช่ปะ่ะร้านเขาเรียกร้านเหล้าปะวะคิมเรียกร้านเหล้านะแต่แบบร้านเออประมาณนั้นแหละอ่ะเราคุยอันนี้ไม่ใช่เลแกนแต่เป็นแมรี่นะอะอหวยอ่ะโอเคเอ้ยมันมีเควสทําด้วยอะไหนลองดูดิอ๋อมันก็คือมันก็คือเควสไอ้สีม่วงนี่เองก็คือแสดงว่าตอนเนี้ยเราสามารถทํา เควสสีม่วงที่นี่ได้ด้วยเหรอเอออะทุกคนหยุดก่อนนะคะก็คือคิมนะคะไปเล่นข้างนอกนะคะโดยที่แบบไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ก็คือว่าคือสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ยังรับเควสได้แค่สามเควสเท่านั้นนะคะคือเขาใค้เราเรื่องนะคะว่าเราจะรับเควสที่นี่หรือที่นั่นนะคะแล้วแต่เราเลยนะประมาณนี้นะโอเคนะคะเราดูร้านนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปอควาเรียมนะคะออโอเคนะคะเมื่อกี้ตัดไปหน่อยหนึ่งนะ โะเคเราเดินคืออควาเรียมคิมรู้สึกว่ามันดูแบบว่ามันดูอน,นาคตมากเลยดูดิทุกคนโอเคเ้าก็กดเข้าควาเรียมคือตอนแรกคิมนึกว่าเขาจะให้อควาเรียมใหม่เราเลยนะแต่ว่ามันก็คืออควาเรียมเก่านะคะคิมก็เลยออกนะคะออกจากอควาเรียมนะคเคเอ่อตอนนี้ก็เริ่มแหลกนะคะเริ่มแหลกเพราะแบบว่าถ้าเล่นเซิร์ฟเอ่อแบบว่าเซิร์ฟกับคนอื่นนะแล้วอัดคลิปด้วยมันจะแหลกนะคิมก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวคิมนะคะจะมาสุ่มกล่องให้ดูนะคะสุ่มเป็นแบบกล่องกลางนะคะให้ดูสามหมื่นห้านะสุ่มสักห้าครั้งนะโอเคอันนี้คือครั้งแรกนะทุกคนอ่าได้มาแล้วนะคะก็คือเอ่อคอมมอนนะก็คืออะไรอที่เอ่อโจรสัตเขาไว้ส่งใช่ปะ่ะอันนั้นแหละเออโอเคอีกสักอีกสักครั้งอีกสักห้าอีกสักสี่ครั้งนะอ่าน,นี่คืออะไรเอยออันนี้ดีสุดแล้วก็คืออันนี้อีพิกคือ อันนี้ดีสุดแล้วที่เหลือคือได้ธรรมดามากอ่าอันนี้ก็คือได้แอร์ปั๊มซึ่งก็ไม่รู้ว่าแอร์ปั๊มคืออะไรด้วยอ่ะอีกครั้งนะคะก็คือแอร์ปั๊มก็กลับมาอีกแล้วนะโอเคอีกสักครั้งนะคือหมดคือหมดเร็วมากอะเงินแบบรู้สึกเสียดายเงินมากอ่าได้เกลือมาแล้วนะคะคือได้ของซ้ำเปอยมากโอเคอ่าเดี๋ยวเรามาลองขายปลาดีกว่านะคะว่าปลาที่ตกมาได้คือจะได้เท่าไหร่ ได้ห้าร้อยนะทุกคนอันนี้ถือว่าเยอะเปล่าโอเคช่างมาเถอะแล้วก็ครีมขายไปแล้วนะเดี๋ยวครีมว่าจะไปตกข้างนอกด้วยนะคะคือจะไปขับเรือนะอ่านี้ก็คือที่ยืนนิ่งๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคือมันแหล็กนะทุกคนไม่รู้ว่าแหล็กจากครีมหรือแหล็กจากไอ้คนข้างหลังนั้นดูมั่วมากคืออะไรก่อนข้างหลังคือแบบเอออะไรไม่รู้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือเราเลยนะขึ้นเรือก็เออแสนจะรันทดนะคะเพราะว่ากลัวว่าหล่นน้านะคือแบบเปิดเลมโบออกมาลหล่นน้ำมาทุกคนโอเค ขับออกมาก็จะเจอฝูงชนเต็มไปหมดเลยนะคะซึ่งก็เกือบชนคนร่นไปแล้วโอเคเคลือใบเยอะมากเคลือใบมาจากไหนนักวะอ่าเราเดี๋ยวคิมจะมาลองลองตกปลาดูนะคะว่าปลาข้างนอกเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างนะโอเคตรงนี้แล้วเป็นสีแดงด้วยอ่าตกปลาแล้วอ่าโอเคตกปลาอ่าอีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคนเห็นไหมคะเรือคิมเป็นอะไร คือแบบพอมันแหลกก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคือเรือมันจะกลายเป็นเรือดินน้ำมันนะคะคือมันก็แค่เป็นแบบมันก็คือแบบมันก็คืออยู่อยู่เหมือนดินน้ำมันเลยนะอันนี้คิมไม่ชอบมากเลยพอป็นอย่างเงี้ยแต่ว่ามันต้องรอสักพักเดี๋ยวมันก็จะหายนะโอเคเดี๋ยวก็ตกไปอันนี้ได้อะไรเนี่ยแบ็กซีนะคะปลากระพงป้เบสนี่แปลว่าปลากระพงป้าไม่แน่ใจเคนที่รู้ตอนนี้ก็น่าจะลำยญ่คิมแล้วนะแบบพี่มันไม่ใช่นะแบบนี้แล้วนะโอเคเมื่อกี้ฮอตไอแจ็คนะก็คือ คืออะไรก็ไม่รู้ไอปลากระพงอันนี้มาอีกแล้วโอเคเดี๋ยวคิมว่าจะลองไปฆ่าอมพวกฉลามเหรอหรือว่าสัตว์ที่ฆ่าได้ดูนะคะโอเคเดี๋ยวเราขับออกไปแล้วอ่ะอยู่แถวนี้แหละเออนี่ไงขึ้นมาแล้วคิมผู้สูงมันน่ากลัวทุกคนคือมันมันดูโอเคเดี๋ยวเราจะลองตีมันกันนะอะไรเนี่ยก protection, เกาะโปร e เทคชั่นเหรอทำไมมันมีโปรเทคชั่นอ่ะทุกคนคืออะไรมันมี ทำไมมีความคุ้คมครองมันเป็นอะไรเนี่ยก็คือจริงๆอ่ะตอนนี้คิมไม่รู้จริงๆนะตอนที่อัดคลิปอยู่แต่ว่าทีหลังอ่ะคิมก็มาคิดได้นะคะว่าอ๋อมันน่าจะเป็นเพราะว่าเราต้องใช้ขวานแน่ๆเลยคือเราจะมาใช้หอกไม่ได้แล้วต้องใช้ขวานแน่ๆเลยแต่จะให้คิมไปซื้อขวานมาใช้ก็ต้องรอก่อนละกันเพราะว่าเออคิมเออนั่นแหละซื้อคือหมดตูดอะง่ายๆก็คือคิมก็เลยจะไม่ซื้อขวานก่อนนะทุกคน โอเคเดี๋ยวครีมจะมาจอดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะอ่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะคือว่าถ้าคลิปนี้เนี่ยมีเสียงแบบฝุดฝัดฝุดฝัดหรือว่าแบบเสียงลมจากจมูกครีมต้องขอโทษด้วยนะครีมพยายามจะตัดออกไปแล้วนะคะแล้วก็คือถ้าแบบว่าถ้าเราพูดแบบไม่มีสคริปต์แล้วก็เราพูดแบบพูดไปเรื่อยเลยมันก็จะเป็นแบบนี้นะคลิปหลายๆคลิปของครีมก็เลยจะแบบว่าพูดแล้วก็ตัดพูดแล้วก็ตัดนะเพราะว่าจะพูดยาวๆไม่ได้เพราะว่าคือมันจะมีเสียงลมนะครีมก็เลยต้อง พยายามพูดให้ไม่มีเสียงลมก็ต้องตัดเสียงลมออกไปให้มากที่สุดแต่มันก็มีเหลืออยู่นิดหน่อยนะ,ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะคลิปของวันนี้นะคิมต้องไปแล้วนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะให้คิมทำอะไรก็คอมเมนต์ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะทุกคนโอเคสวัสดีนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย